ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เมียนมาปิดเมืองแก๊ส คนไทยเศร้า อดกราบครูบาบุญชุ่ม วันออกจากถ้ำ พร้อมเปิดโอวาทธรรม ปลอบใจลูกศิษย์ไทย นับถอยหลังครูบาบุญชุ่มออกจากถ้ำ ลูกศิษย์คนไทยเศร้า อดกราบ หลังเมียนมาปิดเมืองแก๊ส อนุญาตเฉพาะผู้มีบัตรสองสัญชาติเท่านั้น หลังจากที่ครูบาบุญชุ่ม ญาณสังวโร จารณวาสีภิกขุ เกจิดังล้านนา แห่งวัดพระธาตุดอนเรืองเมืองพง เข้าปฏิบัติธรรมกรรมฐาน ปิดวาจา สามปี สามเดือน สามวัน ที่ถ้ำหลวงเมืองแก๊ส มหามุนีธรรมเรือง ประเทศเมียนมา ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นมา โดยมีกำหนดการออกจากถ้ำในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับกำหนดการออกจากถ้ำของครูบาบุญชุ่ม ได้มีระบุว่า ออกจากถ้ำวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปลงผมที่เกาะน้ำรูนั้นแล ให้สร้างหอกุฏิที่พักไว้ จะไปฉันภัตตาหาร ที่กุฏิมุงคาริมน้ำสิม ห้าโมงจะไปที่ถ้ำเล็ก หอเจ็ดชั้นนั้นแล คนที่จะมารับในถ้ำหลวงนี้ มีพระสงฆ์ ยี่สิบสาม รูป คฤหัสถ์ลูกศิษย์ชาย ให้มา สามสิบแปด คน ลูกศิษย์หมวกทองคำ ให้มาเวลา เจ็ดนาฬิกา รถลากหอคำ ให้ห่างกันหนึ่งวา หญิงลากซ้าย ชายลากขวา พระสงฆ์นำหน้า จะอยู่ห้าวัน แล้วไปเมืองพง เข้าพรรษาสิบเดือนนั้นแล ที่ไหนยังไม่รู้ โดยคณะศิษยานุศิษย์ได้มีการเตรียมความพร้อม รับการออกจากถ้ำของครูบาบุญชุ่ม โดยมีการอัญเชิญราชรถ ศาลาและอาสนะสงฆ์สำหรับครูบาบุญชุ่ม ถึงที่ถ้ำเมืองแก๊ส ประเทศเมียนมา เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยแท่นบัลลังก์ราชรถนี้ได้นำมาจากประเทศไทย ซึ่งเมื่อครูบาบุญชุ่มออกจากถ้ำแล้ว ก็จะนั่งบัลลังก์นี้ ล่าสุดพระมหาทองสุข สุขธรรมโม ลูกศิษย์ครูบาบุญชุ่ม ได้รักษาการเจ้าอาวาส สถานปฏิบัติธรรม วัดพระธาตุดอยเวียงแก้ว อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงใหม่ เปิดเผยว่า คณะศิษยานุศิษย์ได้จัดรถบรรทุกหอคำ จากประเทศไทย ไปจอดหน้าถ้ำเมืองแก๊ส เตรียมไว้แล้ว ซึ่งรถหอคำนี้จะใช้รอรับครูบาบุญชุ่ม หลังออกจากถ้ำ เพื่อเดินทางไปยังเกาะแม่น้ำรู ที่อยู่ห่างจากถ้ำ สองถึงสาม กิโลเมตร เพื่อทำการปลงผม ก่อนนั่งรถหอคำไปฉันภัตตาหารและต่อไปยังหอเจดีย์เจ็ดชั้นเพื่อโปรดศรัทธามหาชนที่รอรับอยู่หน้าหอเจดีย์เจ็ดชั้นซึ่งบริเวณหน้าหอเจดีย์เจ็ดชั้นก็มีคณะลูกศิษย์ครูบาบุญชุ่มเดินทางไปพักค้างคืนเพื่อเตรียมรอรับพระครูบาบุญชุ่มออกจากถ้ำและจัดตั้งโรงทานเลี้ยงลูกศิษย์ที่คาดว่าจะมานับหมื่นคนสำหรับเจ้าอาวาสและคณะจะเดินทางไปรับครูบาพ่อบุญชุ่มในวันที่สามสิบกรกฎาคมที่บริเวณหน้าถ้ำ และเนื่องจากสถานการณ์การเมืองภายในเมียนมายังคงคุกรุ่นจึงไม่ให้ต่างชาติเข้าเมืองได้สร้างความผิดหวังให้กับศิษยานุศิษย์ชาวไทยผู้ให้ความเคารพนับถือครูบาบุญชุ่มหรือพระครูบาบุญชุ่มญาณสังวโรอรัญวาสีภิกขุเนื่องจากต่างรอคอยการออกจากถ้ำของพระครูชื่อดังมานานกว่าสามปีสามเดือนสามวันจะได้กราบพระอริยบุคคลเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต โดยทางการเมียนมาอนุญาตเฉพาะผู้ที่มีบัตรสองสัญชาติคือไทยและเมียนมาเท่านั้นโดยไม่อนุญาตให้เดินทางไปทำข่าว โอวาทธรรมของพระครูบาบุญชุ่มก่อนปิดวาจาเมื่อกว่าสามปีก่อนที่จะเดินทางเข้าไปภายในถ้ำสถานที่ปฏิบัติกรรมฐานแสวงหาธรรมอันหลุดพ้นตามแนวทางพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยพระครูบาบุญชุ่มท่านได้ให้โอวาทไว้ดังนี้ คนเราจะเอาอะไร จะหวังอะไรในโลกนี้อีกต่างคนก็ต่างใกล้ตายมาทุกวันให้รีบปฏิบัติธรรมดีกว่าการสร้างสิ่งภายนอกไม่มีที่สิ้นสุดจงสร้างความสงบรู้แจ้งสัจธรรมอยู่ภายในดีกว่าอย่ามัวแต่โทษคนอื่นให้มองดูที่จิตใจเราเพียงคนเดียวรีบทำความเพียรยินดีในพระนิพพานการเกิดมาเป็นทุกข์แท้หนอพูดมากยากนานเอานิพพานดีกว่าคนดีแสวงหาพระนิพพานคนเดินโลกสงสารแสวงหาของสมมุติไม่หลุดพ้นสักทีมีบารมีมีไม่รู้จักใช้มีกายไม่รู้จักละอยู่กับพระไม่รู้จักมารเดินสงสารไม่รู้จักจบพบแก้ววิเศษไม่รู้จักเอาขอลาก่อนท่านทั้งหลายรีบถ่อรีบพายตะวันจะสายสายบัวจะเน่ารีบทิ้งวัฏฏะรีบสละทุกอย่างรีบวางทางทุกข์เข้าถึงสุขเย็นแท้นิพพานเอ่ยสาธุด้วยจิตเมตตายิ่ง สำหรับครูบาบุญชุ่มเป็นพระภิกษุฝ่ายอารันวาสีชาวไทยผู้ได้รับความเคารพศรัทธาอย่างสูงจากชาวยวนไทยใหญ่ชาวลาวและชาวภูฏานเมื่อวันอังคารที่ห้ามกราคม พศสองพันห้าร้อยแปด เวลา เก้านาฬิกาที่หมู่บ้านคำหนองบัวตำบลแม่คำอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายเป็นบุตรคนโตของนายคำล่าและนางแสงล่าทาแกงแม้ครอบครัวจะยากจนใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก แต่โยมมารดาก็ปลูกฝังให้ทำบุญสวดมนต์ทำสมาธิอยู่เสมอจึงทำให้สนใจออกบวชหลังจากเรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่สี่จึงบรรพชาเป็นสามเณรเมื่อวันที่สิบเก้าพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยสิบเก้า ขณะอายุได้สิบเอ็ดปีศึกษาพระปริยัติธรรมจนสอบได้นักธรรมชั้นตรีในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหกต่อมาได้เข้าอุปสมบทเป็นพระภิกษุเมื่อวันที่เก้าพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เวลา เก้านาฬิกาสิบเก้านาที ณ อุโบสถวัดพระเจ้าเก้าตื้อ ปัจจุบันรวมกับวัดสวนดอก จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีพระราชพรหมาจารย์ดวงคำธรรมทินโน เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เป็นพระอุปัชฌาย์พระครูเวฬุวันพิทักษ์เป็นพระอนุสาวนาจารย์และพระครูศรีปริยัตินุรักษ์เป็นพระกรรมวาจาจารย์ นับแต่ออกบวชครูบาบุญชุ่มมุ่งเน้นเรียนกรรมฐานจากครูบาอาจารย์หลายองค์ได้จาริกไปหลายท้องที่ทั้งภาคเหนือของไทยพม่าเนปาลอินเดียภูฏานเมื่อพบเห็นวัดใดทรุดโทรมก็เป็นผู้นำในการบูรณะและได้สร้างพระธาตุเจดีย์วิหารพระพุทธรูปไว้หลายแห่งในภาคเหนือรัฐฉานสิบสองปันนาและประเทศลาวมีเรื่องเล่าจากหนังสือสามสิบพรรษาในร่มเงาพระพุทธศาสนาของพระครูบาบุญชุ่มญาณสังวโรระบุว่าเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดหรือราวสิบเจ็ดปีก่อนศิษยานุศิษย์ปลาบปลื้มในความเสียสละของพระครูบาบุญชุ่มอย่างมากเมื่อเลือกจำพรรษาณถ้ำผาแดงบ้านล่อมตำบลสันทรายอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเห็นว่าสถานที่แห่งนี้เงียบสงบและใกล้ๆถ้ำยังมีชาวเขาถึงหกหมู่บ้านที่พระครูบาบุญชุ่มยังเมตตาได้ต่อมาวันที่สิบเก้าตุลาคมปีเดียวกันคณะศิษยานุศิษย์ร่วมกันจัดงานออกพรรษาถวายณบริเวณหน้าถ้ำมีการตั้งโรงทานแจกเสื้อกันหนาวผ้าห่มอาหารแห้งตุ่มใส่น้ำตลอดจนปัจจัยตลอดทุกครอบครัวและยังได้รับพรกันอย่างทั่วถึง ความเมตตาและปฏิปทาอันแรงกล้าของพระธุดงค์ชื่อดัง ผู้แสวงหาธรรมอันหลุดพ้น จึงเป็นที่ศรัทธาของหมู่ชนทั้งหลาย ทั้งชาวไทยและต่างประเทศ ที่พระครูบาบุญชุ่มเคยจาริกไปถึง ซึ่งคงต้องลุ้นกันต่อไปว่าช่วงปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ หากด่านพรมแดนเปิด ครูบาบุญชุ่มจะเดินทางมาโปรดญาติโยมที่อำเภอแม่สายและอำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย เป็นสถานที่แรก น้อมกราบพระครูบาบุญชุ่ม ญาณสังวโรด้วยเสียงเกล้า ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุสำหรับท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังในครั้งนี้ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดี อยู่ในศีลในธรรม คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ